รดน้ำดำหัว คุณตาคุณยายสงกรานต์ไปตักน้ำก่อนลูก อันนี้นะคะเรามารดน้ำดำหัวคุณตาคุณยายนะคะนี่ค่ะยายอัญชนากับตาล้อนี่โห น้องเอวาตักก่อนลูกแป๊บนึงเอวาอย่าเพิ่งไปเร็วขออีกแก้วนึงป่ะขออีกแก้วนึงแล้ว แล้วนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะเยอะเลยโห
เรียนหนังสือเก่งๆเด้อตั้งใจเรียนโตเร็วๆให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยเอ้า
สงกรานต์ไทยนะคะสงกรานต์ปีนี้นี่ให้คุณยายให้พร อ่ะให้ตาให้พร อ่ะ
นี่เราก็เหมือนกัน
แข็งแรงแข็งแรงนักกีฬาทีมชาติเลยเนี่ย
โตเร็วๆเป็นนักกีฬา
โอ้
พระคุณเจ้าคุ้มครองเลยล่ะเด้
ทีมชาติเอ
อ
เอารถยายด้วยรถยายด้วยอีกคันนึง
อ มันยืนมันยืนมันยืน เก่งเติบโตไวๆ
คันนึง ให้ยายเร็วๆเดือนเลยเดือนเลยโอ้
โตเติบโต
ให้โตเร็วๆเจริญเจริญเด้
โอ้
อเป็นนักกีฬาทีมชาติเลยล่ะเด้อ
<laughs>
เล็ดเอาก้อนมู
หน้าอ้อมรถอันนี้
หลังก็มีได้ลาก็ได้ สมานได้
ระวังรถระวังรถ สงกรานต์นี้มารดน้ำขอพรคุณตาคุณยายกันนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำก่อน มา
ไม่ได้
เฮ้
ค้าขายก็รุ่งเรืองรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
จ้า
ร่ำรวยร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองนะ
เบิดขัน
เป็นครูเป็นอาจารย์
ได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตมีแต่
เป็นนัก
ยาย
ผู้หักคนแพงเอ้ยคือกันนี่แหละ
จะได้กันมาอยู่บ้าน
มีแต่ความสุขความเจริญ
จ้าไหนมาอยู่บ้านจ้า
เงินไหลนองทองไหลมาพบปะแต่สิ่งดีๆ
สาธ
มาในครอบครัวเด้อมี
ุ
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
จ้า
จ้า
จ้า สาธุ
ตัวเองคือกันและเป็นเจ้าเป็นนายให้มีผู้หักผู้แพงนี่ล่ะเอ้ยมีแต่ความสุขความเจริญให้เป็นเจ้าใหญ่นายโต
ไป
จ้า
โอเครดน้ำขอพรคุณตาคุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะนี่สงกรานต์ต้องรดน้ำขอพรนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะปีใหม่ไทยนะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะรันรากันนะคะ EFC เนาะเราติดตามได้เลยมามุกดาหารคำชะอีแล้วนะคะโอเคค่ะ สงกรานต์สาดน้ำกันเลยโอ้โห นี่ค่ะเด็กๆสาดน้ำกันสนุกสนานเลยหนุนเรียกเพื่อนหน่อยโบนัสโบนัสหนุน สงกรานต์ให้ตังค์คุณตาคุณยายก่อนนี่เหมือนเยอะนะ100,000ยาย
โอ้ยเอ้ยอ่ะ
แล้วยายก็ให้คืนเยอะ
ความเจริญเด้อ
นั้น ยายให้พรคืน
ทองไหลมาให้ได้หลายกว่าไทยแม่นี่
จ้า
ร้อยล้านพันล้าน
จ้าคุณแม่
สาธุ
เฮ้กอดยายหน่อยเฮ้ ยายตัวจ่อยมากเลยเท่าเอวาเลยยายน่ะ
ใหญ่ซ้ำดี
ค่ะ ฝาก
จ้าว่าได้จ้า
จ้า
ไปใส่จะมีคนหักคนแพง
ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวย
จ้า
เฮงเฮงปีใหม่ไทย
พ่อ
ปีนี้มันละ
เลย
จ้าจ้าเดือ
เฮงๆปังๆเนาะนี่เนาะ
จ้าเฮงๆปังๆนะคะ UFC ถือเลขรอบที่แล้วนะคะคุณเด้
เลขเด้อ
ถือลอตเตอรี่2ใบไปดิ
เลขอีกเลย
งวดนี้หมอเอากระสีถือรางวัลที่1นะคะ UFC โอเคค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวนะคะให้พ่อแม่แล้วนะเรียบร้อยจ้าพ่อ โอ้ โห มีคนมาเล่นสงกรานต์เยอะเลยโอ้สาดเลยลูกสาดเลยสาดเลยสงกรานต์สงกรานต์ไทยนะคะทุกคนนี่เลยค่ะเด็กๆก็จะเล่นกันแบบนี้นะคะเล่นอยู่หน้าบ้านแบบนี้เลย โอ้สนุกเลยฉีดเลยสาดเลยลูกสาดเลยโอ้สนุกมาก <laughs> โอ้ จอดหรือว่ายังไง <laughs> ลูกต้องขยับมา เอ้ามาไม่ถึง
มารับ
อ๋อ น้องแจ๋ว อ๋อ จ้า นี่ค่ะ นี่สาวผู้ไทยนะเนี่ยถ่ายคลิปก่อน วิ่งตอนไปเราสวยมากกลับก็ต้องสวยแบบนี้นะ
ตอนมา
จ้า ไปดินสิเลย
ไม่ที่ไม่ใช่จ้ะเอ้ย
อ๋อ
เขาเลี้ยงลุ้นนะรู้สึกว่าจะมีมงเหนำ
จ้าคนน่าจะหลายเนาะสวัสดีจ้าสวยค่ะลูกจ้าเดี๋ยวตามไป ระวังลูกระวังลูกอย่าสาดเข้าในรถลูก นะเพื่อนน้องอ้อมนะคะไปแล้ว โอเค นี่ไงสงกรานต์สงกรานต์จ้า ค่ะ สงกรานต์ไทย นี่ไงทุกคนหนู น้องไหมไม่ใช่ โอ้คนเล่นเยอะมากนะคะเทศกาลสงกรานต์นะคะ ทุกคนก็จะออกมาแบบมีความสุขสนุกสนานกันแบบนี้เลยนะคะ นี่คือสงกรานต์ไทยโอ้โหเล่นกันแบบมันมากนะคะพี่ FC โอ้โห เป็นตาลงไปเต้นกับเขาจังเลยนะคะโอ้โห my god เลยค่ะ นี่ค่ะโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นระวังเด็กนะคะ เขาจะไม่ค่อยได้ดูแล้วอยากโดนปะแป้งน้องเอวาบอกอยากโดนปะแป้งค่ะพี่ FC วันนี้เราจะมาเล่นสงกรานต์นะคะ แต่ว่าความพิเศษก็คืออีพาพี่ๆมาดูสงกรานต์ไทย และอีจะพาพี่ๆไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็รอติดตามนะคะ แต่ไม่ใช่ไทยแน่นอนนะคะ รอติดตามนะคะนะคะ อันนี้ไง ว้าว
นี่เรียกว่าสงกรานต์
โอ้นี่เลยค่ะเขาจะแบบสาวๆก็จะมาให้หนุ่มๆปะแป้งนะคะนี่เลย <laughs> อ๋อชอบเลยอ่ะมานี่ไม่ใช่รอบเดียวนะคะ ทั้งวันค่ะ ขับไปขับมาปะแป้งฉันหน่อยนี่ปืนใหญ่ปืนใหญ่โอ้ โห พี่เขาใส่ยางเลยใส่ยางพี่จะแตกไหมเนี่ย <laughs> โอ้
ล้างรถให้ด้วย
นี่มีรถแห่ด้วยนะคะ ทุกคนโหเล่นแบบสนุกเลยอยากเล่นแล้วอ่ะเล่นน้ำคลายร้อนนะคะ โอ้เขาจะเล่นกันริมถนนแบบนี้เลย แต่ละบ้านเขาก็จะตั้งการรวมเพื่อน รวมแก๊งคืนสู่เหย้าเนาะเหมือนเขาแบบว่าแบบเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้สนุกอ่ะดู
น้องอ้อม
โอ้น้าอ้อมไม่รู้อยู่บ้านไหนลูก <laughs> ไม่เห็นถามหาน้าอ้อม โอเคสุดแล้วอันนี้หนึ่งหมู่บ้านผ่านไปเดี๋ยวไปเรื่อยๆเราจะเห็นอีกนะคะทุกคนนะว้าวสาด
สาด
โอ้ แต่ละหมู่บ้านเขาก็จะเล่นกันแบบนี้เลยนะคะ บ้านนี้ก็จะไม่เยอะโอ้กำลังรวมตัวนะคะ
อันนี้อ้อม
เอ้าใช่เหรอไม่ใช่
ใช่
น้าอ้อมอยู่บ้านห้วยทรายนี่บ้านหนองเอ็นดงค่ะนี่หมู่บ้านหนึ่งนะคะโอ้ถนนสวยมากแล้วเขาทำถนนใหม่ เขาก็จะกางเต็นท์แบบนี้ วันแรกคนยังไม่เยอะนะคะนี่ขึ้นท้ายกระบะแล้ว โอ้โหปะแป้ง
ไม่มีน้าอ้อม
หมู่บ้านนี้เล่นกันไม่เยอะ แต่หมู่บ้านที่ผ่านมาบ้านห้วยทรายนะคะ ก็จะเล่นกันแบบดูเดือดนะโดยปกติแล้วคือจะเล่นกันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็อีฟจะไม่กล้าผ่านมากลัวกลัวมากนะคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันค่ะไปต่อไปต่อ